นมทางเลือกบ้างนะอย่างนี้ตอนช่วงกินเจเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะดื่มนมไม่ได้ก็ต้องไปหานมทางเลือกแต่พอเจอข่าวนี้ก็ต้องสะดุดนิดนึงเขาบอกนมข้าวโอ๊ตเนี่ยหนึ่งในนมทางเลือกจากธัญพืชนะครับ
ครับ
มีน้ำตาลมากกว่าน้ำอัดลม แปลว่าการดื่มนมข้าวโอ๊ตเนี่ยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าน้ำอัดลมหรือเปล่านะฮะซะอย่างนั้นนี่คนไปที่เชลฟ์แล้วหยิบขึ้นมาได้เห็นข่าวนี้นี่รีบวางเลยนะกลายเป็นว่าดื่มนมข้าวโอ๊ตนมทางเลือกนี่จะเป็นภัยต่อสุขภาพมากกว่าดื่มน้ำอัดลมจริงหรือเปล่า อันนี้ก็แชร์กันนี่ก็บอกว่าเป็น ผลสำเร็จในการโฆษณาทางการตลาดนะให้คนหันมากินนมทางเลือกเนี่ยจริงๆแล้วไปเทียบแล้วนะน้ำตาลมันเยอะกว่าโคคาโคล่าซะอีกนะที่เขาอ้างซึ่งแนวคิดเนี้ยไม่ได้แชร์กันเฉยๆมีเจ้าลัทธิเอามาพูดเหมือนกันคือคนนี้เดฟแอสเปรย์นะครับไม่ใช่หมอนะแต่เป็นนักเขียนที่พยายามจะให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารทางเลือกนี่เขาพุ่งเป้าไปที่นมข้าวโอ๊ตเลยนะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์อย่างที่บอกนะแล้วก็แนะนำนมชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยโด่งดังมาจากหนังสือเนี่ย The Bulletproof Diet เป็น แนวทางการลดน้ำหนักของเขาให้กินคาร์โบไฮเดรตลดลงแต่ไปกินไขมันเยอะขึ้นก็เป็นวิธีการที่ นักโภชนาการนักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างวิจารณ์ว่าไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่ อย่างอันนี้ในเว็บไซต์ Vox นะเขาก็บอกเลยเนี่ยแนวทางเนี้ย Bulletproof Diet เนี่ยทำให้การกินอาหารทุกอย่างในอเมริกาเป็นเรื่องผิดไปหมดเลยนะกินอะไรก็แย่หมดนะ อันนี้มันเข้าสู่เลยนะคนที่มาเตือนนู่นเตือนนี่นะว่ากินไม่ได้นะแต่สุดท้ายเขาจะมานำเสนอแนวทางนะอย่างนี้เขาก็บอกเหมือนกันสุดท้ายแล้วต้องมากิน my special product แทน เตือนถึงภัยของสิ่งที่อยู่ในสังคมและทางรอดก็คือมากินอาหารที่ฉันผลิตนะเข้าสูตรเลยนะครับ นี่คือ ความน่าเชื่อถือของคนอ้างนี่ก็เหมือนกันนะว่าดูแล้วไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะ ไปดูกันดีกว่าตกลงในข้าวโอ๊ตกับน้ำอัดลมเนี่ยปริมาณน้ำตาลเขาต่างกันอย่างอันนี้ของเจ้าที่เขาอ้างนะขนาด8ออนซ์ประมาณโค้กแคน8ออนซ์นี้มีน้ำตาลอยู่26กรัมนะ ส่วนในนมข้าวโอ๊ตยี่ห้อดังที่เขาเอามาแชร์กันเนี่ย8ออนซ์นะครับนี่คือระดับ8ออนซ์มีน้ำตาลอยู่7กรัมก็น้อยกว่ากัน4เท่านะ นมข้าวโอ๊ตเนี่ยมีน้ำตาลน้อยกว่าน้ำอัดลมประมาณ4เท่าแต่ยังแค่นั้นไม่พอนะ เหตุผลที่ดื่มนมข้าวโอ๊ตอาจจะได้น้ำตาลเยอะเพราะว่าน้ำตาลที่อยู่ในนมข้าวโอ๊ตเนี่ยเขามีชื่อว่าน้ำตาลมอลโทสนะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่มีค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยสูงมากจัดอยู่ในอาหารที่ดัชนีน้ำตาลสูงเลยนะครับอย่างที่วงเนี่ยสูงประมาณ70ขึ้นไปเนี่ย พอดูค่าดัชนีน้ำตาลแล้วเนี่ยของข้าวโอ๊ตอยู่ที่69นะ ส่วนน้ำอัดลมเนี่ย60เท่านั้นเองนะเข้าตามที่เขาบอกเลยเนี่ย นมข้าวโอ๊ตมีดัชนีน้ำตาลเยอะกว่านะครับ เนี่ยก็เลยมาแชร์กันเลยเนี่ยโอ้โหนี่นะเทียบแล้วดื่มนมข้าวโอ๊ตก็เหมือนดื่มโค้กนี่แหละนะ เหมือนกับการกินเฟรนช์ฟรายนะครับนี่บอกว่าไม่มีประโยชน์นะเป็นอันตรายต่อร่างกายซึ่งเอาแค่นี้มาเทียบกันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้นะเพราะว่า มันต้องดูว่าร่างกายกินเข้าไปแล้วเนี่ยการดูดซึมน้ำตาลมันเร็วหรือช้าอย่างไรนี่มีผลเลยนะเพราะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเขาต้องควบคุมระดับน้ำตาลกินอาหารที่ดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือดเร็วเนี่ยอาจเป็นอันตรายได้ แล้วคำถามก็คือการดื่มน้ำข้าวโอ๊ตที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า ปัจจัยเนี่ยมันอยู่ที่สารอาหารด้วยนะว่าในนมข้าวโอ๊ตมีสารอาหารอย่างอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่า คนที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้คือ เจนคาร์เดนเฮดนะเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกานะเขาบอกในนมข้าวโอ๊ตเนี่ยมันมีสารอาหารหลายอย่างนะช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลในเลือดลดลง อันนึงเลยก็คือใยอาหารนั่นเองนะ dietary fiber อันเนี้ยตัวสำคัญเลยนะช่วยในการชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือดนะและช่วยในการย่อยอาหารมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมถึงสารอาหารอื่นๆด้วยเช่นไขมันและโปรตีน อันเนี้ยก็ช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลในเลือดลดลงเช่นเดียวกันนะ ซึ่งไปดูแล้วส่วนประกอบเหล่านี้นะครับในน้ำอัดลมมีไหมนะ แฟต 0% โปรตีน 0% ใยอาหารแทบไม่มีเลยนะ ดังนั้นการที่อ้างว่าการดื่มนมข้าวโอ๊ตแล้วจะทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย ไม่จริงโอเคมันอาจจะมีค่าดัชนีน้ำตาลเยอะกว่านะแต่ถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานความเป็นจริงแล้วเวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำตาลในเลือดมันน้อยกว่าตอนเราดื่มน้ำอัดลมนั่นเองนี่คือต้องดูให้เข้าใจ แต่อย่างไรก็ดีนะครับอัตราการดูดซึมน้ำตาลในเลือดของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะจะเอามาเทียบกันอาจจะไม่ได้ต้องมีปัจจัยหลายอย่างเช่นปริมาณจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ คุณภาพการนอนและการออกกำลังกายเนี่ยมีผลหมดเลยนะนอกจากนี้นมแต่ละชนิด ก็มีคุณค่าทางสารอาหารแตกต่างกันด้วยซึ่งการจะเลือกใช้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำว่าให้ตรงกับความต้องการของแต่ละบุคคลอันนี้มีตารางเทียบนมแต่ละชนิดเลยว่าแต่ละชนิดเนี่ยให้ประโยชน์อะไรแตกต่างกันบ้างอย่างซ้ายสุดนะนมอัลมอนด์ ไล่ไปเป็นนมวัวนะแบบไม่มีพร่องมันเนยนะครับนมกัญชงนมข้าวโอ๊ตแล้วก็นมถั่วเหลืองนั่นเองเปรียบเทียบมีอะไรบ้างมีแคลอรี่โปรตีนไขมันน้ำตาลแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีนะ เห็นอย่างนี้อาจจะละลานตาเดี๋ยวผมไปวงให้เลยแล้วกันว่าอันไหนดีกว่ากัน นี่ถ้าเกิดดูแคลอรี่เนี่ยถ้าคุณกำลังลดน้ำหนักนะนมที่ดีที่สุดเลยเนี่ยนะ นมอัลมอนด์ดีสุดเลยครับแคลอรี่น้อยสุดนะน้ำตาลไม่มีเลยนะครับไขมันก็น้อยกว่าอันอื่นนะครับแคลเซียมก็เยอะด้วยนะฮะเนี่ยนมอัลมอนด์กลายเป็นว่าดีมากแต่สิ่งที่นมอัลมอนด์เสียเปรียบนมอันอื่นคือ เรื่องของโปรตีนน้อยที่สุดเลยนะโปรตีนเยอะสุดก็คือนมวัวเนี่ยแหละฮะโปรตีน9 กรัมนะรองลงมาก็เป็นนมถั่วเหลืองนะครับสิ่งที่นมธัญพืชสู้นมวัวไม่ได้คือเรื่องของโปรตีนนั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวิตามิน B12 นะคือในนมธัญพืชทั้งหมดไม่มีเลยนะใครที่เป็น สายกินมังสวิรัติเนี่ยกินแต่นมธัญพืชเนี่ยอาจจะต้องเติม B12 ไปด้วยเพราะในนมเหล่านี้ไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเห็นอย่างนมถั่วเหลืองที่เด่นๆเลยก็มีแคลเซียมแคลเซียมเนี่ยในนมถั่วเหลืองกับนมอัลมอนด์เยอะกว่านมวัวนะ อันนี้นะก็คืออันนี้ทำให้เห็นว่านมแต่ละชนิดมีประโยชน์ของเขาเองนะครับขึ้นอยู่ว่าเราต้องการอะไรจากเขาถ้าลดน้ำหนักนมอัลมอนด์ก็ดีมากถ้าต้องการโปรตีนนะก็นมวัวเลยนะครับ ถ้าต้องการแคลเซียมและวิตามินก็อาจจะเป็นนมถั่วเหลือง อันนี้ก็มาให้เห็นกันว่านมแต่ละชนิด มีประโยชน์แตกต่างกันคือต้องบอกว่านมเนี่ยไม่ใช่อาหารที่จำเป็นสารอาหารทุกอย่างในนมสามารถหากินได้จากอาหารอื่นๆนะครับแต่ตัวนมเองก็มีคุณค่าอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งนั้นเลยดังนั้นการดื่มนมไม่ได้มีโทษนะถ้ากินอย่างพอเหมาะกินอย่างพอดีกับความต้องการของแต่ละคนก็จะให้ประโยชน์ต่อร่างกายของคนคนนั้นนั่นเองครับ